กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน พวกเรามาจากโรงเรียนกุลเจริญวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี 8
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง
กระถางนั้นฉันปั้นได้
โดยมีสมาชิกดังนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวิสาโสพิมพ์
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงมุทิตามีควัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณัฐชา สาคำ
เอะที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับที่มาและความสำคัญนะคะ เป้าหมายสูงสุดของการเรียนคณิตศาสตร์ คือสามารถนำความรู้ที่เรียนในห้องเรียน มาใช้วางแผนในการดำเนินชีวิตในอนาคต การต่อยอดความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพ รวมถึงการนำไปใช้แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน สามารถอธิบายสิ่งที่อยู่รอบตัวเราด้วยหลักการทางคณิตศาสตร์ได้หรือไม่ นั่นคือคำถามที่ทุกคนพยายามหาคำตอบ เนื่องจากบางคำถาม เราจำเป็นต้องใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ระดับสูงในการอธิบายและหาคำตอบ เช่น การหาปริมาตรของวัตถุทรงตันที่เกิดจากการหมุนรอบแกน จึงเป็นความท้าทายสำหรับคณะผู้จัดทำเป็นอย่างมาก ในการที่จะหาปริมาตรของวัตถุทรงตัน เช่น กระถาง แจกัน โอ่ง และชามเป็นต้นค่ะ โดยอาศัยความรู้ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น คณะผู้จัดทำจึงได้จัดทำโครงงานเรื่อง กระถางนั้นฉันปั้นได้ขึ้นค่ะ
และวัตถุประสงค์การศึกษาค้นคว้าล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของการศึกษาค้นคว้านะคะ เพื่อหาปริมาตรของกระถางดอกไม้ โดยใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ค่ะ
แล้วขอบเขตของการศึกษาค้นคว้ามีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ขอบเขตของการศึกษาค้นคว้านะคะ 1. ทรงกระบอก 2. กรวย 3. คู่อันดับ 4. การหมุน 5. การหาปริมาตรที่เกิดจากการหมุนโดยวิธีดิส 6. ปูนซีเมนต์ 7. โปรแกรม GeoGebra 8. AppSheet ค่ะ
และผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะมีทั้งหมดกี่ข้อ
ค่ะสำหรับผลที่คาดว่าจะได้รับมีด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อค่ะ 1. มีความรู้เรื่องการหาปริมาตรของวัตถุที่เกิดจากการหมุนมากยิ่งขึ้น 2. สามารถผลิตกระถางดอกไม้ได้ 3. นำความรู้เรื่องการหาปริมาตรไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เอ๊ะว่าแต่วิธีดำเนินการมีอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับวิธีดำเนินการนะคะ คณะผู้จัดทำได้แบ่งตารางการดำเนินงานออกดังนี้ค่ะ 1. ศึกษาปัญหาและความสนใจในการทำโครงงานค่ะ 2. คัดเลือกหัวข้อโครงงาน 3. ส่งหัวข้อโครงงานปรึกษาครูที่ปรึกษาค่ะ 4. กำหนดแนวทางและขอบเขตของการศึกษา ร่วมกับครูที่ปรึกษา 5. ศึกษาวิธีการหาปริมาตรทรงกระบอก กรวยและวิธีดิสค่ะ 6. ศึกษาวิธีการปั้นกระถาง 7. สรุปการศึกษา รวบรวมข้อมูลทฤษฎี หลักการผลลัพธ์จากการศึกษา ต่อครูที่ปรึกษา เพื่อรับคำวิพากษ์และแก้ไขค่ะ 8. จัดพิมพ์รูปแบบโครงงาน และ 9 จัดทำบอร์ดนำเสนอโครงงานค่ะ
แล้วลำดับการดำเนินการศึกษามีกี่ขั้นตอนคะ
มีด้วยกันทั้งหมด 5 ขั้นตอนค่ะ 1. ขั้นตอนการหาปริมาตรของกระถาง โดยใช้วิธีดิส 2. ขั้นตอนการปั้นกระถาง 3. ขั้นตอนการคำนวณปริมาตรปูน 4. ขั้นตอนการตรวจสอบปริมาตรโดยใช้โปรแกรม GeoGebra และ 5. ขั้นตอนการตรวจสอบปริมาตรโดยการตวงด้วยทรายค่ะ ในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ คือขั้นตอนการหาปริมาตรของกระถางโดยใช้วิธีดิสโดยมีขั้นตอนย่อยดังนี้ค่ะ 1. เลือกขนาดไม้แบบกระถางตามขนาดที่ต้องการค่ะ 2. วัดขนาดไม้แบบวงใน 3. คำนวณปริมาตรกระถางโดยใช้วิธีดิสทีละชั้น พร้อมหาผลรวม โดยใช้สูตรปริมาตรกลวยยอดตัด ตัวอย่างการคำนวณชั้นที่ 1 โดยมี r เล็กเท่ากับ 4.7 r ใหญ่เท่ากับ 4.9 และ h เท่ากับ 0.5 ค่ะ ปริมาตรกลวยยอดตัดเท่ากับ1ส่วน3พาย r ใหญ่ยกกำลัง2บวก r ใหญ่ r เล็กบวก r เล็กยกกำลัง2 h ค่ะ แทนค่าปริมาตรชั้นที่ 1 จะได้ 183.13 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ 2. ขั้นตอนการปั้นกระถางประกอบด้วย 1. ขึ้นแบบทรายและปัดทรายให้เรียบด้วยไม้แบบวงใน 2. ราดน้ำปูนเคลือบแบบทราย 3. ขึ้นปูน 4. ตัดขอบปากกระถาง 5. ตัดแต่งก้นกระถางสำหรับระบายน้ำค่ะ 6. แกะกระถางออกจากทรายค่ะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนที่ 3 นะคะ ขั้นตอนการคำนวณปริมาตรปูน 1. วัดขนาดของไม้แบบวงนอก 2. คำนวณปริมาตรโดยวิธีดิทีละชั้นพร้อมหาผลรวม โดยใช้สูตรปริมาตรกลวยตัด ซึ่งมีปริมาตร 12,168.61 ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นปริมาตรเนื้อปูนที่ใช้ปั้นกระถาง หาได้จากปริมาตรวงนอกลบปริมาตรวงใน เท่ากับ 2,734.5 ลูกบาศก์เซนติเมตร ขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนการตรวจสอบปริมาตรโดยใช้โปรแกรม GeoGebra 1. นำข้อมูลรัศมีวงในกับระยะห่างแต่ละชั้นมาทำเป็นคู่อันดับ 2. ลากเส้นเชื่อมคู่อันดับ 3. หาปริมาตรของกระถางโดยใช้ความรู้และพื้นที่ใต้กราฟ เพื่อการตรวจสอบเท่านั้นไม่ใช่วิธีการหาปริมาตรของคณะผู้จัดทำได้คิดขึ้น ซึ่งมีปริมาตร 9,434.80 ลูกบาศก์เซนติเมตร ขั้นตอนที่ 5 ขั้นตอนการตรวจสอบปริมาตรโดยการตวง หาปริมาตรของกระถางโดยการตวงด้วยทราย ซึ่งมีปริมาตร 9,450 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ
ค่ะสรุปผลการศึกษา 1. การหาปริมาตรของกระถางดอกไม้ สามารถหาได้จากการประยุกต์การหาปริมาตรโดยวิธีดิสร่วมกับการหาปริมาตรของกรวยและทรงกระบอก จากตัวอย่างกระถางที่คณะผู้จัดทำปั้นขึ้น เมื่อใช้ดิสความหนา 0.5 เซนติเมตร สามารถหาปริมาตรได้ 9,434.11 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ สูตรการหาปริมาตรกระถางดอกไม้ ซิกมา vi เมื่อ i เท่ากับ1ถึง m การหาปริมาตรดิส vi เท่ากับ1ส่วน3พาย r ใหญ่ i กำลัง2บวก r เล็ก i r ใหญ่ i บวก r เล็ก i กำลัง2คูณ h ค่ะ 2. การหาปริมาตรโดยใช้ความรู้พื้นที่ใต้กราฟ ซึ่งหาได้ 9,434.80 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ 3. การหาปริมาตรโดยการตวงด้วยทราย มีปริมาตร 9,450 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ
ค่ะ การอธิบายผลนะคะ จากการศึกษาการหาปริมาตรของกระถางโดยใช้วิธีร่วมกับปริมาตรทรงกระบอกปริมาตรกรวยพบว่า เมื่อดินมีความหนา 0.5 เซนติเมตร มีปริมาตรใกล้เคียงกับการหาปริมาตรโดยการตวงด้วยทรายแตกต่างกันที่เป็นร้อยละ 0.17 ค่ะ และแตกต่างจากปริมาตรที่หาโดยการใช้พื้นที่ใต้กราฟ แตกต่างกันที่เป็นร้อยละ 0.007 ค่ะ การที่ปริมาตรแตกต่างกันอาจเป็นเพราะขนาดที่ใช้ไม้แบบวงในขึ้นรูปทราย มีก้อนดินที่ไม่ละเอียดทำให้ผิวด้านในกระถางไม่เรียบค่ะ จากการศึกษาการหาปริมาตรของกระถาง สามารถต่อยอดโดยการปั้นกระถาง หรืออ่างปลาอ่างบัวให้มีปริมาตรตามที่ลูกค้าต้องการได้ค่ะ
ค่ะสำหรับข้อเสนอแนะนะคะ 1. การผสมปูนและทรายใช้อัตราส่วนปูนต่อทรายเป็น 1 ต่อ 1 สามารถปรับให้ปูนมากขึ้นเพื่อความแข็งแรง 2. สามารถเสริมวงเส้นลวดขณะปั้นกระถางได้เพื่อความแข็งแรง 3. ควรหาวิธีการคำนวณปริมาตรของวัตถุทรงตันแบบอื่น เพื่อความหลากหลายและพัฒนาความรู้ด้านคณิตศาสตร์ต่อไป นอกจากนี้คณะผู้จัดทำได้สร้างแอปพลิเคชันสำหรับการคำนวณปริมาตรของกระถาง
ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการรับชมการสาธิตการใช้แอปพลิเคชันได้เลยค่ะ
ขั้นตอนที่ 1 กดเข้าแอปพลิเคชัน ขั้นตอนที่ 2 กดเมนูคำนวณปริมาตรกระถาง ขั้นตอนที่ 3 กดเครื่องหมายบวก ขั้นตอนที่ 4 กรอกข้อมูลความสูงและรัศมีค่ะ ขั้นตอนที่ 5 กด save และแอปพลิเคชันจะแสดงปริมาตรที่คำนวณได้ค่ะ ขั้นตอนที่ 6 กดเมนูกราฟเพื่อดูกราฟค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านคณะกรรมการซักถามและให้ข้อเสนอแนะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ